กราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปครับ พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรรองชุดที่หกนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลไตรรองชุดที่เจ็ดนะครับ เรียนเชิญตัวแทนผลิตภัณฑ์ ที พี Skill นะครับ และขอเรียนเชิญ อาจารย์ประสบสายรัตน์นะครับ เป็นตัวแทนของพวกเราทอดผ้าบังสุกุลไตรรอง ชุดที่เจ็ดนะครับเรียนเชิญครับทั้งสองท่านนะครับ
ลงมาช่วยกันด้วยกันนี่แหละ
เอาขออภัยนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่า ชุดที่ชุดที่หกนะครับบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดผลิตภัณฑ์ ที พี Skill คือผลิตภัณฑ์ ที พี Skill เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทมน มนโอมนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนึกว่าเป็นคนละเจ้าต้องขออภัยด้วยนะครับ ชุดนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์ประสบสายรัตน์ท่านเดียวก่อนก็แล้วกันนะครับ ท่านเดียวก่อนเนื่องจากว่า รายชื่อไม่ลงตัวนะครับต้องขออภัยด้วย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะยืน ยืนนั่นก่อนก็ได้ค่ะคุณลุงจ๋ายืนตรงนั้นก่อนนะคะ ยืนตรงโน้น
กราบนิมนต์พระคุณท่านหนึ่งรูปครับกราบนิมนต์ครับ
ป้าขึ้นไปเลยป้าไปเลยลุง
พิจารณาผ้าบังสุกุลที่เจ็ดนะครับ
ลุงไปด้วยลุงกับป้า
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลไตรรองชุดที่แปดชุดสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญนาวาอากาศโทศักดิ์สิทธิ์เพชรรินทร์นะครับ ข้าราชการบำนาญกองทัพอากาศ ขอเรียนเชิญนายธนเกียรติสานุทัศน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารนะครับ ทั้งสองท่านเป็นทอดผ้าบังสุกุลไตรรองชุดที่แปดชุดสุดท้ายครับ เรียนเชิญครับผม กล่าวนิมนต์พระคุณท่านสองรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรรองชุดที่แปดครับนิมนต์ครับ
ครับ
ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย ล้วนลงเอยคืนกลับรับชีวิน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ คุณพ่อวิชานาถศรีทาเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความสำคัญต่อชุมชน เป็นบุคคลที่เราต้องโหยหาอาวรณ์เมื่อท่านจากไป จึงสมควรที่จะนำเอาประวัติของท่าน มาบอกเล่าให้ทราบพอสังเกตดังนี้ ประวัติคุณพ่อวิชานาถศรีทา คุณพ่อวิชานาถศรีทาเกิดเมื่อวันที่แปดเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ณ บ้านเชียงใหม่ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อแหกและคุณแม่จำปา มีพี่น้องร่วมกันห้าคนดังนี้ หนึ่ง คุณแม่คำมีชัยวิเชียรเสียชีวิตแล้ว สอง คุณพ่อสง่านาศรีทาเสียชีวิตแล้ว สาม คุณพ่อวิชานาศรีทาผู้วายชน สี่ คุณพ่อชวีนาศรีทาเสียชีวิตแล้ว ห้า คุณพ่อทวีนาศรีทาประกอบอาชีพเกษตรกรรม คุณพ่อวิชานาศรีทาจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนพระนารายณ์วิทยาเสริม ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด คุณพ่อวิชานาศรีทาสมรสกับคุณแม่เย็นจิตพงศาสตร์ มีบุตรธิดารวมสามคนดังนี้ หนึ่ง นางณัฐการพงศาสตร์ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สอง พระครูวินัยทร อนุชาอธิปัญโย หรือพระอาจารย์พล เจ้าวาดวัดดานพระอินทร์ ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร สาม นายธนินโชติพงศาสตร์ ประกอบอาชีพส่วนตัว เมื่อจบการศึกษาภาคบังคับแล้ว คุณพ่อวิชานาศรีทาก็ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเมื่อสมรสแล้วก็ยังปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวด้วยความขยันขันแข็ง เมื่อลูกๆเติบโตขึ้น มีการศึกษาและมีอาชีพทุกคนแล้ว คุณพ่อจึงได้ คุณพ่อจึงไม่มีอะไรต้องห่วง ด้วยความที่คุณพ่อมีจิตใจใฝ่ในธรรมะ ยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้ขออนุญาตภรรยาและลูกๆออกบวช ที่วัดอินทาวาสบ้านคำแค่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยหวังจะฝากชีวิตไว้กับพระพุทธศาสนา ในระหว่างที่บวชเป็นพระสงฆ์อยู่นั้น คุณพ่อวิชานาศรีทา ได้มีโรคประจำตัวคือ